สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพ วันนี้ประเทศไทย มี Super man ชื่อ ลุงตู่ นะครับ ที่ ยึดอำนาจ แต่เพียงผู้เดียวทำให้พรรคร่วมรัฐบาล นะครับดีใจ นะครับทั้งคณะ เพราะว่า หากลุงตู่ไม่สามารถแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ได้ พรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่ต้องรับผิดชอบ ทำให้เข้าทางของพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งปกติก็ พวกนี้ก็เอาตัวรอดอยู่แล้วนะครับในฐานะนักการเมืองที่ รับชอบแต่ไม่รับผิดนะครับ พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับสถานการณ์โควิดรุนแรงมากขึ้นทุกวัน ผมอยากให้พี่น้องประชาชนกลัว นะครับอย่าไปมั่นใจว่ารัฐบาลสามารถเอาชนะหรือเราจะชนะหรือนะครับ เอาอยู่ เพราะขณะนี้นะนะครับต้องบอกเลยว่าการแก้ปัญหาของ รัฐบาลในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับต้องบอกเลยว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ Super man มันต้องร่วมมือร่วมใจกันทั้งประเทศ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีพวกดาราพวกไฮโซ นะครับเมียน้อยนักการเมือง นะครับยังไปเที่ยว ตามสถานที่ต่างๆนะครับซึ่งอย่างที่เห็น ตามสื่อมวลชนต่างๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้เห็นเลยว่า นี่คือ สัญญาณอันตราย แต่ผลกระทบกับพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้นในวันนี้คือ พี่น้องประชาชนที่หาเช้ากินค่ำโดยเฉพาะผู้ประกอบการร้านอาหารตายหากันหมด นะครับเพราะว่า ไม่สามารถนั่งกิน ได้ครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ก็เลวร้าย เช่นเดียวกัน เมื่อมีนะครับเจ้าของ กิจการโต๊ะสนุกเกอร์ที่มีหุ้นส่วนเป็นปลัด นะครับนักการเมืองท้องถิ่น แล้วก็มีผู้มีอิทธิพลที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่น ทำการเปิด นะครับธุรกิจ โต๊ะสนุกเกอร์แล้วก็มีผู้ติดโควิด สิบเก้า นะครับจำนวนนับร้อยรายแล้วก็ขยายไปวงกว้างต้องกักบริกักตัวต่างๆ เกือบ ห้าหกร้อย ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตในขณะนี้แล้วสามรายในพื้นที่อำเภอพระประแดงสมุทรปราการ ผลก็คือว่าไทม์ไลน์ที่มีการ นะครับแจ้ง ไปยัง กระทรวงสาธารณสุขปรากฏว่าไทม์ไลน์ บอกว่าเล่นติดจาก คนที่มาจากกรุงเทพที่มาปล่อยเชื้อโควิด สิบเก้า ที่โต๊ะสนุกเกอร์ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ผม เป็นผู้ประสานงาน นะครับให้กับพี่น้องประชาชน ในจังหวัดสมุทรปราการคนหนึ่ง พบว่า ผู้กำกับพระประแดง นะครับสภ.พระประแดงสมุทรปราการ นะครับ ไม่มาทำงานที่โรงพักเป็นระยะเวลา หลายวันแล้ว เนื่องจากว่า ทำตัว นะครับ ลอยตัวเหนือปัญหา ไม่รับรู้ไม่รับทราบ นะครับแล้วก็ไม่มาทำงานที่โรงพัก ลูกน้องติดโควิดกัน ก็ไม่สามารถที่จะไปหาโรงพยาบาลของรัฐได้ นะครับ ผมเป็นผู้ประสานงานนะครับไปยังกระทรวงสาธารณสุขไปยังสสจ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ติดโควิดของสภ.พระประแดงจนกระทั่งได้ ทำการรักษาแล้วก็ นะครับในขณะนี้พ้นขีดอันตราย พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ฝากถึง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับและผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ได้โปรดมีคำสั่งย้ายผู้กำกับพระประแดงออกจากพื้นที่เมื่อคุณไม่มาทำงานที่โรงพัก แล้วก็ปล่อยให้ลูกน้องเนี่ย นะครับอยู่ตามยถากรรมติดโควิดแล้วก็ บางคนต้องกักตัว แล้วตัวเองเนี่ยนะครับปล่อยให้สถานที่ในพื้นที่ของสภ.พระประแดงเนี่ย มีการเปิดโต๊ะสนุกเกอร์และทำให้เป็นแหล่ง นะครับแพร่เชื้อ จำนวนมากกว่าร้อยคน สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น นะครับผู้กำกับสภ.พระประแดงไม่เคยสนใจใยดีเพราะตัวเองรักสวยรักงาม แล้วก็ไม่สนใจผู้ใต้บังคับบัญชา คนแบบนี้ สมควรหรือไม่ ที่ยังจะต้องมาอยู่เป็นผู้กำกับสภ.พระประแดง ผมในฐานะประธานชมรมช่วยเหลืออาชญากรรม ขอเรียกร้องพี่น้องประชาชนแล้วก็ขอเรียกร้องไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะครับผู้บังคับการจังหวัดสมุทรปราการ ได้โปรดมีคำสั่งย้ายนะครับผู้กำกับพระประแดงเข้าประจำสปกนะครับและให้ตั้งกรรมการสอบหาเหตุว่าทำไมถึงไม่ยอมมาทำงานที่โรงพักพระประแดง สิ่งสำคัญก็ตามทำไมถึงปล่อยปละละเลยให้มีการนะครับ โต๊ะสนุกเกอร์ที่มีการแพร่เชื้อเป็นจำนวนมากมีคนเล่นที่โต๊ะสนุกเกอร์ ในวันดังกล่าวเนี่ยสี่สิบคนตกลงเล่นสนุกเกอร์หรือเล่นอะไรกันแน่ ขอให้มีไทม์ไลน์ในการตรวจสอบตั้งคำถามไว้นะครับว่ามีการเล่นอะไรกันแน่นะให้มันชัดเจน สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมอยากบอกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่า ถ้าวันนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรียังเป็น Super man และยังมีข้าราชการตำรวจแบบนี้นะครับในพื้นที่สภ.พระประแดง ปล่อยปละละเลยนะครับเพิกเฉยละเลยไม่สนใจใยดีแล้วท่าน Super man ผม ไม่ต้องตายหาด้วยเหรอเพราะว่าท่านก็ต้องเหนื่อย ผมเข้าใจเรื่องของความตั้งใจในการแก้ปัญหาแต่ถ้าท่านมีข้าราชการตำรวจแบบนี้นะครับแล้วปล่อยปละละเลยในพื้นที่ทำให้มีคนติดเชื้อโควิดจำนวนมากกว่านะครับนับร้อยๆจนกระทั่งต้องกักตัวรวมแล้วประมาณ หกเจ็ดร้อย คนเนี่ย แล้วท่านจะปล่อยให้คนแบบนี้มาบริหารโรงพักมาบริหารนะครับหน่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพื้นที่ของสภ.พระประแดง ถือว่าตัวเองเนี่ยนะครับย้ายมาโดยเป็นเด็กของบ้านใหญ่ นะ จึงไม่มีเกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นเพราะอะไรก็ตาม มักจะไปอ้างแต่บ้านใหญ่ผมจึงเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าที่ผมพูดวันนี้ เพราะหวังดีต่อ Super man ของผมก็คือท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงขอให้ท่านนะครับฟังแล้วก็นะครับลองไปพิจารณาดูว่าถ้าเรามีนะครับตำรวจแบบนี้นะครับไม่มาทำงานที่โรงพักแล้วปล่อยให้ประชาชนนะครับอยู่ตามลำพังแล้วปล่อยให้ลูกน้องอยู่ตามลำพังโดยที่ตัวเองนั่งอยู่ที่บ้านนะครับลอยตัวเหนือปัญหาไม่รับรู้ไม่รับทราบแล้วจะเอาตำรวจแบบนี้มาบริหารโรงพักสภ.พระประแดงทำไมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ วันนี้สิ่งที่อยากจะออกมาบอกพี่น้องประชาชนว่า สถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับถือว่าหนักหนาสาหัสนะครับ ตัวเลขที่มีการโชว์ นะครับทุกวันเป็นตัวเลขที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง นะครับเพราะขณะนี้เนี่ย เท่าที่ทราบจากข้อมูลทางการแพทย์เนี่ย มีปริมาณผู้ที่ติดเชื้อเนี่ย จำนวนมากขึ้น แล้วก็ผู้ที่ไม่ได้มีการตรวจเนี่ยเนื่องจากว่าโรงพยาบาล นะครับ ต่างๆเนี่ย ปฏิเสธการตรวจ โควิด สิบเก้า เพราะว่ากติกาก็คือว่าถ้าตรวจแล้วต้องทำการรักษาจึงไม่มีเตียงที่ให้บริการพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับดังนั้นตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงในขณะนี้น่าจะถึงสามเท่าตัวนะครับซึ่งวันนี้อย่างที่เรียนนะครับว่าผู้เสียชีวิตก็เพิ่มมากขึ้นทุกวัน ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชน นะครับพึงระมัดระวัง นะครับที่จะไปสัมผัส ภายนอก แล้วก็อยู่ในห้องแอร์นะครับเพราะว่า อย่างเช่น ถ้าเราไปนั่งในห้องแอร์ในสถานที่ทำงาน กับคนที่เป็นโควิด เราก็จะได้รับเชื้อเร็วขึ้นเนื่องจากว่า มาทาง ช่องแอร์ต่างๆนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนให้พึงระมัดระวัง โควิดครั้งนี้ถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างรุนแรง โดยเฉพาะในพื้นที่ของผมในสมุทรปราการเนี่ยเป็นพื้นที่สีแดง ดังนั้นเนี่ยเราทำงานค่อนข้างลำบากที่ไม่สามารถออกนอกพื้นที่ไปที่อื่นได้นะครับเพราะว่าการจะไปเนี่ยก็ต้องไปขออนุญาตนะครับทาง ฝ่ายปกครองก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดในกรณีที่จำเป็นจริงๆนะครับ พี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับ ผมอยากเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในเรื่องของย้อนรอยตัวเงินตัวทอง เนื่องจากว่า ทีมงานนะครับกำลังทำอยู่นะยังไม่สามารถที่จะ ออกมาพูดนะครับได้ในวันนี้แต่ ผมจะเรียนพี่น้องประชาชนให้ทราบนะครับว่า คงใช้เวลาอีกไม่นาน นะใช้เวลาอีกไม่นาน ที่ จะทำเรื่องนี้ให้สำเร็จลง ด้วยดี ปัจจุบันเนี่ยนะครับ มี นักกฎหมายหลายคน ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ตัวเงินตัวทองเนี่ยนะครับหรือก็เรียกว่าตัวเหี้ยเนี่ยนะครับ มากมาย นะ โดยเฉพาะ ทนายที่ อ้างตัวเองว่า อยู่ ภาคใต้ นะครับ ซึ่งอ้างว่ามีข้อมูลวงในต่างๆแล้วสุดท้ายเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นความจริง นะครับ ผมเรียนนะครับว่า ในขณะนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยระบาดอย่างนี้นะครับ การทำงาน ไม่ว่าจะเป็นทางพนักงานอัยการ นะครับหรือศาล นะครับทุกแห่งทั่วประเทศไทย ก็มีการเลื่อนคดีออกไป เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดยังไม่ปกตินะครับ ดังนั้น การที่ตำรวจนะครับ จะไปดำเนินการอะไรต่างๆมันก็ทำงานค่อนข้างยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ มีนักกฎหมายบางคนอยาก เกาะกระแสโซเชียลมีเดีย ในการเต้าข่าว นะครับหรือ มีนักกฎหมายบางคน ที่ออกมา สร้างกระแส นะครับว่า ตัวเงินตัวทอง นะครับพ้นผิดนู่นนี่นั่นนะครับ ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่า บางเรื่อง นะครับ สถานการณ์บางอย่างเนี่ย มันไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับ ข้าราชการที่ทำงาน นะครับในคดีต่างๆเพราะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนี่แหละครับมันทำให้ทำงานยากไปก็ไปลำบาก นะครับ แล้วก็ไปสัมผัสภายนอกเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะติดเชื้อหรือเปล่า ดังนั้นทุกคนตอนนี้ค่อนข้างที่จะกลัวเรื่องโควิด สิบเก้า ไปนั้นมาก นะครับ หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะครับ พี่น้องประชาชน นะครับขอให้เชื่อมั่น นะ ว่า ตัวเงินตัวทองเนี่ยยังไงก็ต้อง ถูกปฏิบัติการอย่างแน่นอน เพียงแต่ช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง นะครับ สถานการณ์เนี่ยบางคนบอกว่าโอ๊ย ทำไม่ได้หรอกบางคนบอกว่ารอมานานแล้ว แต่ทุกคนไม่รู้หรอกครับว่า ทำไม ถึงจะต้องมีย้อนรอยตัวเงินตัวทอง ก็เพราะว่า บางอย่าง ที่อยากจะพูดบางอย่างที่อยากจะบอก ที่เป็นข้อมูลข้อเท็จจริง นะจะอยู่ในซีรีส์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับบทความ ที่จำลองมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย จริงๆแล้วก็จะรู้เลยว่า ใครคือปัญหา ของเรื่องตัวเงินตัวทอง และสุดท้าย ใครคือตัวเงินตัวทอง นะครับ ก็รอติดตามหน่อย นะ ผมเรียนพี่น้องประชาชนทราบสถานการณ์โควิดตอนนี้มันค่อนข้างหนักหนาสาหัส ขอให้กลัว ขอให้ระมัดระวังตัวเอง นะครับ แล้ว สถานการณ์ต่างๆดีขึ้น ตัวเงินตัวทอง นะ จะต้องจบเร็ววัน นะครับ เรื่องที่จะพูดต่อไปก็คือเรื่องของจักรี ในขณะนี้พนักงานอัยการมีคำสั่งฟ้องแล้วนะครับ ก็จะมีการนัดขึ้นศาล นัดแรกเนี่ยถ้าผมจะไม่ผิดก็คือ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะมีการนัดพร้อม นะครับ สืบคำให้การพยานต่างๆแล้วก็จะมีการยื่น นะครับเรียกค่าสินไหม นะครับ ชดเชยเงินที่เราเสียหายหนึ่งล้านบาท นะครับก็ฝากถึงจักรีด้วยว่า ก็สู้กันถึงศาล นะครับ ไม่ต้องกังวล นะ ก็ไปเตรียมหาทนายมาแล้วกัน ทางเรามีทั้งอัยการมีทั้งทนายเป็นโจทก์ร่วม นะครับ มั่นใจว่า จักรี นะครับรอดยาก นะ ผมบอกให้ได้เลยว่ารอดยากนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ นะเป็นเรื่องที่อยากจะบอกเลยว่า เมื่อคุณกล้าพูดกล้าทำ นะ ผมก็ ยินดีที่จะดำเนินคดีคุณให้ถึงที่สุด โดยไม่ต้องมีการยกมือไหว้ แล้วก็ไม่มีการไกล่เกลี่ย นะครับให้ศาลเป็นผู้ตัดสิน ลงโทษคุณตามกระบวนการยุติธรรม นะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณไม่ยอมพูดความจริงต่อพี่น้องประชาชนก็คือ คุณได้มีการรับสารภาพแล้ว ส่วนหนึ่ง นะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณรับสารภาพมันก็เป็นประโยชน์ต่อคุณในการ นะครับ ศาลอาจจะรอลงอาญาให้คุณได้ในเรื่องของในคดีอาญาแต่เรื่องของค่าสินไหมทดแทน คุณก็เตรียมเงินไว้ให้พร้อมแล้วกัน ค่ายูทูบเบอร์ที่คุณได้ไป จะพอหรือไม่อันนั้นเดี๋ยวนะครับศาลจะเป็นผู้ตัดสิน นะครับอีกไม่นานเกินรอ นะ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของ การดำเนินคดีนะครับ ที่มีการ ก่อสร้างเพิ่มเติม นะครับ ผมเองได้ ปรึกษา นะครับกับทางปตส กับทางกรมป่าไม้แล้วนะครับเห็นว่า การที่นายชัยพลเนี่ยได้มีการสร้างหลังคาคลุม นะครับพระพุทธชินราชก็ดีทำหลังคาคลุมอะไรต่างๆก็ดี ถือเป็นเพียงข้อหาเล็กน้อยก็คือข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานกรมป่าไม้ นะครับ เราเห็นว่าคดีเรื่องนี้ ไม่มีโทษอะไรที่มันหนักหนาสาหัส นะครับถึงขนาดจำคุกเป็นเพียงแค่โทษปรับ เราก็เลยไม่ดำเนินการนะครับ ทางผมก็ดีทางกรมป่าไม้ก็ดีทางปตสก็ดี นะครับ จะเอาเฉพาะคดีบุกรุกป่าสงวน คดีเดียวเท่านั้นที่มีการดำเนินการ ดังนั้นไอ้ที่ไปสร้างอะไรพวกนั้น นะครับพระพุทธชินราชต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีการดำเนินคดีแต่อย่างใด นะครับแต่สิ่งหนึ่งก็ตามนะครับ เราก็ได้มีความเห็นร่วมกันว่าการที่ทาง ฝ่ายนายชัยพลกับพวก จะมาขอย้ายสิ่ง นะครับปลูกสร้างไม่ว่าจะเป็น ตัวพระพุทธชินราชเนี่ย จะไปอยู่ที่โรงเรียนหรือที่วัดก็ตามหรือจะย้ายอะไรก็แล้วแต่ ที่จะเอาไปอยู่นอกสถานที่เนี่ย นะทางเราก็มีความเห็นร่วมกันว่าก็ยินดีให้ เอาออกไปได้แล้วก็ไปลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับเพราะผมมองว่า ดีกว่ามาอยู่ที่ข้างถนนแบบนี้ อันนี้เราเป็นเรื่องหนึ่งที่ เราอยากจะบอก ให้ พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศทราบนะครับ เรื่องต่อมาก็คือเรื่องของ ยูทูบเบอร์นะครับ ที่มีการขายของสินค้าออนไลน์นะครับ ผมก็ได้มีการพูดคุยนะครับกับเจ้าของสินค้า นะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของชาบาดี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของนะครับอาหารเสริม นะครับ ก็บอกแล้วว่า ทุกอย่าง ขอให้โฆษณาตามความเป็นจริง แล้วก็ ไป ขออนุญาต ที่ สำนักงานอาหารและยาก็คืออย.ให้ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับในส่วนของยูทูบเบอร์เนี่ยที่จะขายของเนี่ย ผมก็ยินดีที่จะส่งเสริมและสนับสนุนแต่ต้องโฆษณาตามความเป็นจริง นะครับแล้วก็โฆษณาตามที่อย.เนี่ยอนุญาตเท่านั้น อย่าไปขายของที่ โฆษณาเกินความเป็นจริง เพราะเราเข้าใจว่าสถานการณ์ แบบนี้นะครับเราก็อยากให้ทุกคนมีรายได้ดังนั้นเนี่ยผมก็ได้พูดคุยนะกับเจ้าของอาหารเสริมนะครับ ตั้งหลายยี่ห้อว่า ไม่ได้ขัดข้องและยินดีที่จะให้ทาง นะยูทูบเบอร์เนี่ยหารายได้ได้จากการขายสินค้าออนไลน์แต่ต้องไม่ใช่โฆษณาเกินจริง